สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะเอาป้าไทยบ้านอะไร
ร้อน ร้อน
อะไรร้อนเหรอเนี่ยน่ะ
ร้อนมาก
โอ้ยทำเหมือนกับจะเต้นเทคเต้นอะไรนี่แหละ ค่อย
การร้อนจะเป็นหมาบ้า
จะดู ดูว่าป้าไทยบ้านมาสอนให้แม่ถิน
ไม่ได้สอนเขาดูไอ้น้ำเฉยๆ
เอาอะไรให้สอนทำ
ค่อยก็ไม่เป็น
อาตาตอหน้าปก
ค่อยก็ไม่เป็น
เจ้าก็ไม่เป็นเหรอ
ค่อยตัดต่อ KineMaster เป็นไงแต่ทำหน้าปกไม่เป็นดึงภาพนูนขึ้นมาไม่เป็น
เออนั่นแหละ
ไปกินเสียเด้อค่อยต้มให้หอนอ่ะเด้อ
นั่นแหละก็ตัดต่อ
ไม่อร่อย
KineMaster นั่นแหละ แม่สอนให้แม่ถินหน่อย เอามาดูกันนะคะ ป้าไทยบ้านมาสอนมาสอน ถึงไหนแล้วล่ะ
สอนอะไรไม่ถินเขาหาที่ว่าคลิปที่ยังไม่ได้ทำหน้าปก
เนอะ มาสอนแบบกอไก่กอกาน่ะนะ สอนค่อยด้วยก็เอ้ยกอไก
ก็ไก่ก็กาค่อยก็ไม่เป็น
่ เอากอไก่ขึ้นลูกต้นด้วยกอไก่นะ มันถึงจะเป็นนะสอนพวก
ค่อยตอนนี้ค่อยก็จะกิน
ข้าวแล้ว
ข้าว
เอากินข้าวกับอะไร กินข้าวกับอะไร
ค่อยมีข้าวอยู่
ไปกินข้าวที่นู่นร้านตามสั่ง
นี่ข้าวค่อยอ่ะ
โอ้
เมื่อคืนที่มาม่าไง
อ๋อเหรอค่อยไม่ได้เลย
คนละสาม คนละสามหน่อย
เออ
โอ้เจ้าไม่ได้แล้วเจ้ากลับไปเขาแจกก็ลืมเนาะ
เออ เหรอไอแอดชิดไปแจกนะวะ
เจ็บตรงนี้เนี่ย
แจกตรงนี้แหละเขาบอกว่าลำเสร็จแล้วก็มาเขาก็มา
อ๋อ เอาลำเสร็จแล้วก็ ค่อยไม่ได้ลำ
ยายหนิงรีบกลับนาจามา
ใช่ค่อยไม่ได้ลำเลย
ก็ดูเขาลำไงใครจะได้ลำก็ดูเขาลำเสร็จเนาะ
โอ้ โอ
นางลำที่เขามาลำใคร
้
ป้านั่นแหละ
อ๋อ
แล้วเขาก็มาแจกที่นี่
เพราะว่านาจารีบเร่งให้กลับให้กลับให้กลับเมื่อวานนี้ก็เลยรีบกลับ ก็เลยไม่ได้ของแจกเลย
เขาก็เลยแจก
อดได้เลยอดกินเลย
เขาแจกคนละสามสาม
โอ้ก็เลยอดกินเลยเนาะ อือหือนี่นะ
ใช่ที่ยังอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ได้เลยมาไม่ทันเขาหมดก่อน
เจ้านะ
ย่าชิ
ยาที่
อ๋อ
มีคน
นี่นะคะ
ไม่มีคนไม่ได้หมดทุกคนเลย
เหรอวันนี้ต่างชาติก็มาเยอะนะคะ
เพราะว่าไม่ได้ทุกคนเพราะอะไร นางรำเขาก็มาเอาด้วย
เหรอ นู่นต่างชาติมาอีกแล้วนะคะนู่นนะคะโอ
ไปดิอัน้นี้ตอบคลิป
ต่างชาติ มาแล้วนู่นนะคะนู่น โอ้โหวันนี้ถึงลุงไม่อยู่ต่างชาติก็มาเพราะว่ามันเป็นฤดูอันเดือนที่นี้เดือนเมษาคือเดือนท่องเที่ยวนะคะ
เขามาตัก
พัก ร้อนนะคะ โอ้
แดด
ไปดูไปดูหนุนซื้อเสื้อด้วยนะเขาจะมาซื้อเสื้อร้านลุงด้วยอ่ะเราไปดูก่อนนะคะ FC โอ้สวัสดีค่ะโอ้โห มาซื้อเสื้อด้วย นะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเก็บให้นะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
เลือกได้เลยค่ะเลือกเลยแต่ว่าคือเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งว่า ถ้าไม่มีเบอร์ไม่เป็นไรใช่ไหมหรือว่าจะใส่เองหรือว่าเป็น มิส
ยังไง
เพื่อนเพราะว่าเบอร์บางทีอ่ะ บางตัวมันอาจจะบ่มีเบอร์ 2XL อะค่ะก็เลย
อ๋อ
ไม่แน่ใจ เลือกเป็นสีไหนดีคะเดี๋ยวเบนดูให้
เอานี่ เอาอันนี้เอาเบอร์นี่เอาไส้นี่เอาสีส้ม
สีส้มเบอร์
นี่แหละเอาไส้นี่
L เบอร์ L
เนี่ยฉันไงไงฉันก็สิใส่อ่ะ
เบอร์ L
ใส่ให้มันจอย
L for you.
เออ
ส้ม L
พอมี
L.
มี
Yeah, no pink. Pink.
นี่จำได้เบิดแล้วนี่
จ้า
ว่าอยู่ในอันนั้นนั่นเบิ่งอ้วนๆเนาะ
จ้า
เออเว้ย นึกว่าตะจอย
บ่จอยเลยอ้วนอยู่เด้ <laughs> จ้า
เอามันจักตัว
ค่ะ อันนี้
โอ้โห
ด้วยนะ
นะทั้งหมดนั่นล่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
โอ้โห
คิดซะก่อน
เหมาเสื้อเลย
โอ้ยตั้งใจจะมาให้ย่านมันเบิด
30
โอ้ น่ารักจังยังย่านมันเบิดปะ
3 3 3 3 5 15
โอ้โห
1,500 ร้อยค่ะ 1,500 บาท
เอา
อือหื
ย่านมันเบิดนะ
อย่ากลัวเสื้อเมดย่านเสือเมดประสาน โอ้โห
ยาถุงหน่อย
ว่าสิมาแต่ปี ใหม่
Yeah, what?
ตั้งใจมาซื้อโดยเฉพาะนะคะ กลัวหมดนะคะ
Is it? Oh, okay, for boys.
โอ้ย
Yeah.
ได้แล้วค่ะ ซื้อให้แล้วค่ะ
จ้า จะใส่ได้ไหมเนาะเอาเบอร์ใหญ่ๆเนาะ
ได้เลือกเบอร์ 2X ให้เพิ่นแล้ว
อ่า
2XL
2XL 3XL นู่นแหละ
ย่าอีกใบหนึ่ง
สิมาแต่ปีใหม่แล้ว
อืม
มาปีใหม่ก็ไม่ร้อนมาตอนนี้ไม่ร้อน
พาน ใบสีละพานใบสีเราก็
เออ
ชุดละ120 ค่ะ
อัน
มันมีพวงมาลัย20 บาท แล้วก็พาน101ค่ะ ภาพอะไรนะอันนี้เขาว่าอะไรนะเนี่ยนะ
เอ่อ พานบายศรีเปิดโชค
เปิด โซ่
299
ของลุงพล
เผื่อว่า
FC สนใจ
1,500 บาท
ฮะ มาเจอโหยังไม่ครบหมดเลย
ห้าตัว <laughs> โอ้ย
อืม
ลูกคนเรียบเสื้อไม่เป็นบาทนี้อันนี้ใส่ด้วย
ร้อน
โอ้ กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย จ้า
นวดภาษา
อ่าฮ่า จ้า
เมียนค่ะ
โอ้แล้วเมื่อไหร่ฮะนี่กินน้ำกินซื้อน้ำซื้อหยังกิน
ก็ซื้อ
นี่ราคานี่
น้ำดื่มร้านพี่หนิงบ้างแล้วก็ร้านเสียเส้นเพื่อนบ้างบางทีก็ถ้ากินกาแฟเย็นเธอก็กินที่นี่ก็ได้
เอา
กาแฟเย็นกาแฟ
ได้
ค่ะ
เย็นว่าโอ้น่ะเดี๋ยวนะ
ก็มีนะตามเมนูเลย
อืม
มีปั่นมีเย็นมีร้อนแล้วแต่ชอบ
เอากาแฟเย็น
อ่ะ
นี่ละกาแฟเย็นนี่แหละกาแฟเย็นด้วยกัน
นี่
อืม
นี่แหละนะก็เพื่อนตอนนี้ก็สะดวกแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
มีหลายร้านคือเพื่อนแบบเลือกนั่งพักสบายๆ ชมพู
เออถ้าได้ไปง่ายยางเบิ่งซะก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวไอ้สักหน่อยเพิ่นก็เนี่ยแหละ ต่อข้างนอกนี่ก็ โอ้ยนั่ง
เสียดายมากว่าท่านเพิ่น
มาเมื่อวานนี่โอ้ย
แม่นค่ะ เพิ่นไปแต่เช้าแต่
มวน
แม่เอายังบ่แม่แม่
เช้า
ฮะ
เอายัง
เอากาแฟเย็น
แม่เย็นสองแก้วบ่ค่ะ
ฮะ
สองแก้วบ่
เออสองแก้ว
สองแก้วกาแฟเย็นสองแก้ว
กาแฟเย็นสองแก้วนะไม่ได้
แก้วเท่าไหร่
ตั้งใจมาซื้อเสื้อได้สมใจเลยเนาะ
เออ เบิ่งอยู่ในนั้นงามงามมาก
<laughs> จ้า
น้อยเอาว่าบ่เอาให้ตัวเลย สีขาวไม่หนึ่งเดือนก็บ่เอาสีขาว
ลานลานลาน
อันนี้ร้านอันนี้ร้านนั่นลูกสะใภ้
อ๋อ
นั่นลูกชาย
จ้า
เย็นนี้เป็นเอสเปรสโซ่ไหมคะ
ฮะ
เป็นลาเต้คาปูชิโน่หรือมอคค่าดี กาแฟ
เอาแบบไหนก็ได้ที่มันอร่อยลาเต้ลาเต้
ที่มัน
อ๋อ <laughs> รู้ รู้ดี
เออลาเต้ลาเต้เออ
อ่ารู้ลาเต้ลาเต้เลย โอเค นะคะ
พ่อเนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็นะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ FC มาต่างชาติมาเลยนะคะใช่ค่ะร้อนร้อนนะคะ
มันร้อนเนาะ ดูฉันดูมันตั้ง ดีบ้านกกอกเนอะน่ะแต่เริ่มต้นเนอะน่ะ
ค่ะ FC ตัวยงเลยเนาะ รู้หมดนะคะ
ค่ะแล้วจนเอาขึ้นรถมาเนาะก็ดูจนสว่างเลย
จ้า ค่ะขอจบคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดูจนถึงนี่
น้ำแข็งเขา